ทำไมไม่ไปนอนเบาะ อิง อิงอิง ทำไมไม่ไปนอนเบาะ ง่วงนอนเหรอลูก ทำไมไม่ไปนอนเบาะล่ะลูกฮะ โอ้ยใครน่ะอันเหมียวเล็กหนีอย่าไปกวนเขาลูก เล็กให้อิงเขานอนอิงเขาง่วง อิงเขาสะดวกจะนอนแบบนี้ใช่ไหมอิง ใช่ไหม เอออิงเขาจะนอน อิงนอนเท่มากเลยนะอิงนะ ดูสิ โอ้ยท่านอนของหนู หนูชอบเก้าอี้เหรอลูกอี้คุณตาคุณยายหมอส่งมาให้ ส่งมาไว้นานแล้วนะคะอยู่ข้างนอกก็มีนะคะอยู่ในบ้านก็มี โอ้ย ท่านอน ท่านอนของแมวทำไมเป็นแบบนี้นะ ฮะ หนูนอนอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> อิงอิง น้องอิงอิง น้องอิงอิงแม่ช่วยมาจากต้นมะม่วงตั้งแต่ตอนเด็กๆตอนเด็กๆนะคะ เพราะว่ามีคนเอาน้องไปไปปล่อยไว้ต้นบนต้นมะม่วงนะคะ หน้าตาอิงก็น่ารักอยู่นะอิงสวยไหม เฮ้มาสัมภาษณ์ก่อนแล้วก็ลิ้นเลยลิ้นลิ้นจุกปาก ลิ้นจุกปาก ลิ้นเป็นอะไรถึงจุกปาก ทำไมแลบลิ้นไหนแลบลิ้นนะฮะ โอ้ยแลบลิ้น เขาจะว่าหนูตุ๋ยนะ ฮะ เขาจะว่าหนูตุ๋ยนะหนูทำไมทำลิ้นแบบนั้น หนูตุ๋ยเหรอ ฮะ อิงฟ้าเอ้ยลูกแม่เอ้ย เอาอย่ามากวนนี่ลักกี้ออกซิมากวนอิงทำไมอิงเขานอนอยู่ ใช่ไหมอิง โอ้หนูจะนอนแล้วก็แม่ก็มากวนหนูอยู่นั่นแหละใช่ไหมอิง เอาลักกี้ขึ้นไปเอาลักกี้ขึ้นไปเก้าอี้เอาลักกี้ขึ้นไปเอาลักกี้ขึ้นไป ขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นก็ไปสิมากวนทำไมอิงเขานอนอยู่ ใช่ไหมอิง โอ้ยเขาจะหลับแล้วไป นั่นเห็นไหมเห็นไหมเขาจะหลับแล้ว ดูท่านอนเขาซะก่อน ดูท่านอนเขาซะก่อนนั่นเห็นไหม ไปไป พูดเบาๆพูดเบาๆพูดเบาๆเดี๋ยวอิงจะตื่นโอ้อิงตื่นแล้ว อิงดูลิ้นน้องนะคะดูลิ้นน้องเฮ้ยทำไมสวยจังคะ โอ้ยสวยจังท่านอนโอ้โห ดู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  ดูท่านอน นอนได้เลย นอนได้เลย <laughs> นะใครทำอะไรเล็กหยุด แมวเล็กทำอะไร เอ้าอิงก็เลยตื่นโอ้ย นี่หนูรำคาญมากเลยแม่ รำคาญแม่มากเลยอืม รำคาญเหมียวเล็กด้วยใช่ไหมลูก เอานอนซะนอนนอนไม่กวนละไม่กวนละ โอ้ไม่กวนละ คิดยังไงมานอนบนเก้าอี้เนี่ยฮะ ก็เพิ่งเห็นเขาขึ้นมานอนเนี่ยค่ะ เพิ่งเห็นเขาขึ้นมานอน <laughs> น่ารักแท้เก้าอี้ก็สวยมากด้วยนะดูสิชมพูฟ้าขาว เก้าอี้ก็สวย คนนอนก็สวย แมวนอนก็สวย ชื่ออิงฟ้าด้วยนั่นนะ อุ๊ย โอเคไม่กวนละ นอนต่อนอนต่อ บ๊ายบายแค่นี้นะคะว้าย